สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาซ่อมทีวียี่ห้อALTRONนะครับ 40 นิ้วนะครับ อันนี้มีไฟ standby ติดใช่ไหมครับเปิดมา ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับมันอาการเป็นไง เปิดแล้วนะครับจะไฟเป็นสีเขียวนะครับสีเขียว แต่ว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีภาพ สายอากาศก็ต่อแล้วนะครับ ไม่มีภาพลองเร่งเสียงดู เร่งเสียงมีไฟ กระพริบนะครับสีแดงๆเปลี่ยนช่อง ก็เปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ามันไม่มีภาพแล้วก็ไม่มีทั้งเสียงทั้งภาพ ครับไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรามา ลื้อดูกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมเป็นรุ่น อันนี้เป็นรุ่น 40 นิ้วนะครับเป็น TV LED 40 นิ้วรุ่น LTV 4008 นะครับ ท่านผู้ชมครับเปิดฝาหลังมาก็มีแค่เมนบอร์ดแล้วก็มันอยู่ใน power supply เป็นเมนบอร์ดรวมกันเลยเนี่ยใน power supply เดียวกันเลย อันนี้ก็จะเป็นไฟ ที่ไปเลี้ยง backlight นะครับคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คไฟอันนี้ก่อนว่ามีไฟออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองวัดดูครับ ตั้ง DC นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น Auto DC 29.5 โวลต์นะครับข้างนี้ 29.5 เท่ากัน มีไฟนะครับ ไฟไปเลี้ยง backlight มีแต่ว่า ไม่มีภาพ เราจะต้องมารื้อดู หลอด backlight กันครับว่าขาดหรือเปล่า เราก็ต้องมารื้อชุดนี้นะครับ ตรงลำโพงฝาหลังเปิดฝาหลังออกหมดเลย รอบนี้เลย ท่านผู้ชมครับถอดมา อันนี้เป็น T-bar นะครับ T-bar เดี๋ยวเวลาเราถอด จะดู LED เราก็ต้องถอดอันนี้ออกนะครับแล้วก็ถอด กระง้างถอดนี้ออกมา ลำโพง ท่านผู้ชมครับแกะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาแผ่นนี้ออก แกะจอมาเราไปเช็คกันว่ามันหลอดไหนอันไหนมันขาดนะครับเป็น LED นะหลอด LED ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตัวนี้เขาจะมีสกรูล็อกอยู่เลยครับ สกรูล็อก สกรูล็อก ท่านผู้ชมครับไอตัวเนี่ยตัวที่ค้ำแผ่นกรองแสงเนี่ยนะครับ เวลาถอดเนี่ยต้องเอาคีมไปบีบ เอาคีมไปบีบอย่างเงี้ยครับบีบที่ด้านหลังนะครับแล้วก็ดึงออกมาบีบด้านหลังแล้วกดมามันก็จะลงมาเลยครับ แต่ถ้าไปดึงเงี้ย ดึงเงี้ยมันก็ไม่ออกครับเพราะมันเป็นเงี้ยงอยู่ครับมันเป็นเงี้ยงล็อกอยู่เราต้องเอาคีมไปบีบข้างหลังนะครับ แล้วก็มันจะกดแล้วมันจะร่วงมา แต่ถ้าเป็นของซัมซุงอ่ะซัมซุงมันจะใช้บิดแล้วก็ดึงออกแต่อันนี้มันไม่ใช่ครับมันเป็นตัวล็อกเงี้ยงล็อก เนี่ยพอถ้าไม่รู้นี่แตกนะครับ บิดแตกเลย กล่องอันตอนมันเป็นแบบนี้ครับเป็นให้กดเลย อย่างนี้เราก็ดึงแผ่นนี้ออกได้ครับ มันจะติดกาวไว้ด้วยครับ มันมีกาวหรือเนี่ย เห็นไหมครับมันจะมีกาว มันมีติดกาวเลยครับเนี่ยมีติดกาวติดกาว นะครับมันติดกาว รอยกาวนี่ครับ แล้วก็ดึงออกได้ นี่ครับท่านผู้ชมพอรื้อออกมามันก็จะมี VLED ทั้งหมดเนี่ย แถวละ8ดวง ท่านผู้ชมครับมาเช็คหลอด LED นะครับ แถวเนี้ย อันเนี้ยมีขาดอยู่หลอดนี้หลอดเดียวครับ แต่อันนี้แถวนี้ไม่ขาด ยาวนี้ไม่ขาดนะครับแต่สองแถวนี้ สองแถวเนี้ยแถวนี้กับแถวนี้ขาดหมดเลยครับ และแถวนี้ที่ไม่ขาดผมลองเช็คดูแล้วครับ ผมให้ดูนะ นี่ครับ ใช้เป็นหลอด LED 3 โวลต์นะประมาณ3โวลต์กว่าๆไม่ใช่6โวลต์ใช้3โวลต์ แต่มี เหมือนว่าเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สีมันคนละสีสีดำ ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวหนังสือไม่เหมือนกันเหมือนว่าเขาเปลี่ยนมาแล้ว เคยเปลี่ยนมาแล้ว ท่านผู้ชมครับ นี่ผมสั่งของใหม่มาแล้วครับเนี่ยนี่ของใหม่ อันนี้ของใหม่นะครับ แต่มันจะไม่เหมือนทีเดียวมันจะ คล้ายๆแต่ว่ามันเป็นแบบใสๆนะ ครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูครับ ท่านผู้ชมครับก็ใส่ลงไปแล้วครับ ของใหม่
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.
ท่านผู้ชมครับผมก็ประกอบจอเข้าไปแล้วนะครับ ได้ ประกอบจอเข้าไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลอง เอา ชุด control นี้มาประกอบนะครับแล้วก็ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวชุดนี้ประกอบเข้าไป จะลองให้ดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ท่านผู้ชมครับผมประกอบแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ มีแสงแล้วนะครับมีภาพเดี๋ยวลองดูว่า โอเคไหม ก็โอเคนะครับเดี๋ยว ไปลองภาพกันนะครับ ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ
เส้นทางของสายอาหารมือโปรเมื่อความสำเร็จไม่มีแบบเฉพาะตายตัวใช้คำว่าเจ๊งมาก่อนและความรักจะสอนให้เรารู้จักรอที่นี่เนี่ยมีบุฟเฟ่ต์เยอะที่สุดในโลกเลย
ดูได้ ดูได้ปกติครับ
โปรโปรติดดาวอาทิตย์นี้ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3ครับ
แต่ว่าจริงเป็นยังไง
ดูยังไง
หัวใจอยู่ที่พี่ธง